สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะเด็ก
วันนี้มาพบกับครูกอร์ฟและ
ๆ คุณครูประทีปค่ะ
ในกิจกรรมคณิตคิดสนุกุเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการแยกแยะความแตกต่างกันค่ะ
คิดสน ก ค่ะ ไปเรียนรู้กันเลยค่ะครูกอล์ฟ
ค่ะ เด็กๆนำแผ่นไม้รูปทรงขึ้นมาเลยนะคะ
ค่ะ เด็กๆมีแผ่นไม้รูปทรงกันอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูนะคะจะพาเด็กๆไปดูความแตกต่าง รูปร่าง รูปทรง ว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรค่ะ ไปกันเลยค่ะ
รูปร่างรูปทรงนี้คือสามเหลี่ยมค่ะ เด็กๆมาดูนะคะ ว่ามีภาพไหนที่มีลักษณะแตกต่างไปจากรูปสามเหลี่ยม เอ ภาพไหนนะเด็กๆจ๋าในภาพมีสิ่งของสามสิ่งที่ไม่เหมือนรูปทรงสามเหลี่ยมนะคะคือ โทรทัศน์ ลูกบอล และกล่องของขวัญค่ะ
ต่อไป เป็นรูปวงกลมนะคะ มาดูกันนะคะ ภาพไหนที่มีความแตกต่างจากรูปวงกลมบ้างค่ะ เอ๊ะ ภาพไหนนะเด็กๆจ๋าในภาพมีสิ่งของสามสิ่งที่ไม่เหมือนรูปทรงกลมนะคะ คือ โทรทัศน์ พิซซ่า และกล่องของขวัญค่ะ
รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส เด็กๆมาช่วยครูก๊อฟดูนะคะ ว่ามีภาพไหนที่แตกต่างไปจากรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ จะมีภาพไหนบ้างนะเด็กๆจ๋า มีสิ่งของสามสิ่งที่ไม่มีรูปทรงเหมือนกับสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะคือ โทรทัศน์ พิซซ่า แล้วก็ลูกบอลนั่นเองค่ะ
เด็กๆ มาช่วยครูทีพดูนะคะ ว่าภาพไหนแตกต่างจากรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าบ้างเอ่ย ภาพไหนนะ เด็กๆจ๋าในภาพมีสิ่งของ3สิ่งที่ไม่เหมือนรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า คือ พิซซ่า ลูกบอล และกล่องของขวัญค่ะ เด็กๆ เห็นความแตกต่างของรูปร่างรูปทรงกันแล้วนะคะ ว่ามีความแตกต่างกันอย่างไร รวมถึงสิ่งของเครื่องใช้ และสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรา ก็มีความแตกต่างกันนะคะ
ใช่แล้วค่ะครูทีพเด็กๆลองสังเกตสิ่งของในบ้านของเด็กๆดูนะคะ ว่ามีสิ่งของใดบ้างที่มีรูปร่าง รูปทรง เหมือนกันแล้วก็แตกต่างกันนะคะ สำหรับวันนี้ครูก๊อฟและครูทีพขอลาไปก่อนค่ะ
ครูก๊อฟ เด็กๆ อย่าลืมทำใบงานกันด้วยนะคะ
ค่ะแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย